สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่ใหม่อีกแล้ว วันนี้เรามาเจอกันในเกม King of Crabs ราชาปูนั่นเอง เฮ้ย ออกมาก็โดนเลย โถสงสารหนูเถิดเพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง กล่องไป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 ดูซิได้อะไร ทุบทุบตะบอง เฮ้ยแต่โดนฟรีดเย้อุ้ยหยิบผิดเฮ้ยทำไมเหลือตัวเล็กนิดเดียวอ่ะเปลี่ยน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 เฮ้ยโดนยิงอีก เดี๋ยวสิใจเย็นๆพ่อ ตาย เกิดใหม่ค่ะ หนีก่อนเรายังตัวน้อยอยู่ไปตรงที่ไม่มีคนดีกว่าเนอะโอ้ยปังตอมใหญ่มาก เฮ้ยฝันไม่หยั้งด้วยอ่ะ รอด หุยตัวเล็กก็เท่ากันอันนี้ก็น่าเสี่ยงนะแต่เติมเลือดก่อนเย้มาเลย เฮ้ยเฮ้ยพี่กามยาวมาจากไหนเนี่ย ตาย อ่ะเริ่มใหม่นะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราไปหาตัวเล็กๆกินก่อนดีกว่าหาอาวุธและเกราะให้ได้แล้วค่อยไปสู้คนอื่นเขา เฮ้ยกล่อง ได้เกราะก็ยังดี เฮ้ยกล่องของขวัญ เฮ้ยของเพียบเลยแต่ไม่มีอาวุธ เลือดสาดเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโหดกับสัตว์ตัวเล็กๆน่าเกลียดจริงๆเลยเฮ้ยได้ขวานมาแล้ว ไหนลองดูซิพอจะสู้ได้ไหมโอเค เลย อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย หุยกล่อง ปืน <laughs> อ้าวหยิบไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรตีขวานก็ยังโอเค อืมเรียบร้อย เฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยเกิดแป๊บเดียวได้ที่ยี่สิบแปดแล้ว วันนี้จะได้เป็นคิงกับเขาไหมเนี่ย เดี๋ยวเราแอบย่องย่องไปโอ้ยเจอกล้ามยาวอีกแล้ว ฟรีซเจ้าค่ะ หนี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  เฮ้ยกินเต่าน้อยปลาน้อยไปก่อนแล้วกันหาอาวุธก่อนไม่มีอาวุธเลยอ่ะ เราก็รักษาชีวิตเราไปก่อนเนาะหาของต่อไป แดงได้แล้วครับดาบมาเลยลองดูซิลองดูซิ ใช้ได้ หุยน้องน้องแรงมากมาสู้กันดูสักตั้ง เฮ้ยตัวเท่าๆกันก็พอสู้ได้เนาะ เอาละครบมือทั้งมีดและเกราะ น่าจะพอสู้เขาได้แล้วนะ ไหนลองตัวนี้ดูโอเคเลยพอมีมีดมันก็โอเคเนาะแต่อาวุธหายากมากเลย เฮ้ยแต่ตัวเราก็ใหญ่ขึ้นแล้วเฮ้ยสู้ได้โอเคไม่ค่อยดีหน่อยเดี๋ยวเราเคลียร์แก๊งกล้ามยาวตรงนี้ให้หมดเลย ค่อยๆเก็บเวลไปเนาะเล็กๆน้อยๆก็กินไปก่อน เฮ้ยได้ไส้กรอก ไปทางไหนดีอ่ะมันเงียบๆเหงาๆเนาะแถวๆนี้ เฮ้ยได้ยินเสียงปืนปะ เดี๋ยวเราอยู่แบบ safe safe เนาะ เออก็ไม่มีตัวอะไรเนาะ เฮ้ยมีเกราะ โอเคอาวุธครบมือ ไปไปลุยกัน เฮ้ยตัวเล็ก เรียบร้อย เราก็เริ่มตัวใหญ่แล้วนะเนี่ยแตกต่างจากตัวเล็กเมื่อกี้เลย เฮ้ยประแจ เออประแจประแจขอเพิ่มจำนวนไส้กรอกหน่อย เฮ้ยมีขวานด้วยเอาขวานดีกว่าแจ๋วกว่าไส้กรอกเยอะเลย ใช้ได้ หุยกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะไม่กล้าเสี่ยงเนอะอย่าเสี่ยงเลย หนีดีกว่า เออแต่แถวนี้มันแปลกไม่มีใครมาเล่นแถวนี้เลยมีแต่บอททั้งนั้นเลย มันก็ปลอดภัยดีนะแต่เวลน่าจะอัพช้า เฮ้ยกล่อง เย้ไปต่อโหดีใจจังเลยนานๆจะได้ของดีๆ และขณะนี้ข้าก็พร้อมแล้วแต่ไม่มีใครมาให้ตีเลยงั้นขึ้นไปอยู่บนยอดเขาก่อนดูสิมีใครเฮ้ยนี่ไง อยู่ตรงนี้สองคน มาขอลองดาบหน่อย เฮ้ยหนีไปไหนอีกคนหนึ่งได้คบไฟมา โอ๊ยหลุดเอาคบไฟแหละดีแล้ว เฮ้ยมีกล่องกล่องเจ้าค่ะ เฮ้ยได้โล่มา พร้อมแล้วแต่ไม่มีใครผ่านมาเลย อุ๊ย เผลอแป๊บเดียวได้ที่สิบเจ็ดแล้ว แต่คะแนนก็ยังห่างที่ต้นๆเยอะมาก สงสัยต้องรีบเก็บเวลแล้ว นี่ไงมีคนผ่านมา เฮ้ย ปืนมันเริ่มเลย ไปแล้วถ้างั้นนะไม่เอา แถวนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ มีกล่อง อืม กล้ามยาวมา ลองดูสักตั้ง เฮ้ย มาทั้งฝูงเลย เฮ้ย คิง ว้าย ตาย อ่ะ เกิดใหม่อีกรอบ อุ้ย อันตรายเหลือเกินอยู่แถวนี้ คิงอยู่ใกล้ๆเรา หนีไปทางซ้ายดีกว่า หาอาวุธก่อน โอ้ ชีวิตสัตว์โลก ไม่ฆ่าเขาก็ต้องโดนเขาฆ่าเนาะ เฮ้ย มีเกราะ ยังไงป้องกันตัวเอาไว้ก่อน หุย ตัวเล็กนี่สดมากเลย เราก็ป้องกันตัวเนอะ ป้องกันตัวแบบตัวใหญ่กว่า เราก็จับปูกินต่อไป กินปูไปเรื่อยๆ อยู่ๆก็สิบหกแล้ว เฮ้ย ลัง โอ้ย ได้เกราะอีกแล้ว ไม่มีอาวุธเลย เฮ้ย มากันอีกแล้วค่ะ มากันอีกแล้วค่ะ พี่คิงดีนะมีเกราะอยู่ ฟรีซไปเลยค่ะ ฟรีซแล้วก็หนี ยัง ยัง ยังตามไม่หยุด โอ้ย โอ้โห รุมสองตัวอีกต่างหาก ตาย ตานี้โดนคิงฆ่ามาสองรอบแล้วเนี่ย อย่าเกิดแถวนี้เลย เฮ้ย เกิดที่เดิม โอ้ย วิ่งสิคะ รออะไรท่านผู้ชม เฮ้ย ปางตาย หาอะไรกินก่อน หนีอีกแล้ว อาวุธก็ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งอย่าง หาปูกินก่อน เลือกตัวเล็กๆก่อนก็แล้วกัน กันพลาด อยู่ใกล้คิงมันจะโผล่มาวันไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ปืนโหย อาวุธที่รอมานาน ได้แล้ว มีตัวอะไรอยู่ใกล้มั่งเนี่ย โอ้ย ก็ยังดี อะ เผื่อจะได้คะแนนกับเขาบ้าง โอ้โห คะแนนเราต่างจากที่สิบมากเลยอะ รีบๆๆๆๆ เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วเฮ้ยเสียงปืนจากที่ไหน หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย กล่องหัวใจเย้ได้เล่นต่อแล้ว อยู่แถวนี้แหละปลอดภัยดี นี่ได้อาวุธมาแล้วโอ้ยอย่างนี้ค่อยสู้มันหน่อยเนาะ เฮ้ยมีโล่ เอ้าโดนซะงั้นน่ะหืมฟรีซะงั้น ฟรีสกลับคืนค่ะหุ้ยปางตายหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หุ้ยปูจักรจันทร์ขอกินเลือดหน่อยนะ ปูเสฉวน เฮ้ยค่อยสู้ได้หน่อย ไปทางนู้นดีกว่า เฮ้ยมีกล่องเดินเลยเดินเลยกลับไปที่กล่องเลยดูซิได้อะไร นี่แน่นี่แน่เฮ้ยปังตอหุยน้องสดมากจัดไปเลยจ้าปังตอเพิ่งได้มานะจ๊ะ อาวุธครบ เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องอีกอันนึง ไม่ทัน กินเป็นอาหารซะเลย ขอไม้เบสบอลอีกอัน เฮ้ยตังเพียบเลย เฮ้ยกล่อง อืมได้ปูอัดสามสิบอันแจ๋วเลยใช้ได้อีกนาน เฮ้ย ตัวจิ๋วมีปืนด้วย เฮ้ยฟรีสิครับคุณผู้ชมนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ สงสัยหลุด ตีปูดำต่อหูยอย่างเหนียวตีไม่เข้าเลยอ่ะ ขนาดมีอาวุธนะเนี่ย เอาตรงๆยังไม่ค่อยได้สู้กับใครเลยนะเนี่ยก็เก็บของแล้วก็ตีตัวเล็กตัวน้อยไปเรื่อยเปื่อยได้ที่เจ็ดแล้วว่ะ ซัดกันนัวแถวนี้สงบยังไงก็ไม่รู้ ไม่ค่อยมีคนผ่านมาเลย ซัดกันนัวแถวนี้สงบยังไงก็ไม่รู้ ไม่ค่อยมีคนผ่านมาเลยเฮ้ยซีอิ๊ว ไปไรเนี่ยโอ้ยปูเสฉวนน้อยมีคาถาโอ้ย เฮ้ยกล่อง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเฮ้ยกล่องของขวัญเฮ้ยเงินเอ้ยแจ๋วเลยเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนโอเคขอกินเลือดหน่อยนะจ้าเฮ้ยสูสีกันมากสภาพเป็นปูเผาเฮ้ยได้ดาบพิเศษมาด้วยจำเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ฟาดให้หมดอุ้ยขึ้นอันดับห้าแล้ว อือหื ดาบมันดีจริงๆอ่ะโอ้ยกล่อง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  ตะบองยี่สิบอันแจ่มเลย ไปทางไหนดีล่ะเนี่ย ข้างบนแล้วกันเฮ้ยฝูงปูเพียบเลย มีอาวุธก็สบายหน่อยตัวเราก็ใหญ่ด้วยตีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อุ้ยสู้กันนัวเอ้ยตะบองด้วย ไหนลองดูสิสูสีสูสีดูดีดูดีหืมตัวเล็กตัวน้อยเพียบ เฮ้ยกล่องเฮ้ยเข้าไม่ได้วนไปข้างล่างละกัน หมายหน้าสามมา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 โอ้ไม่ทัน อะไรไปทางไหนอีกเฮ้ยกล่อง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 นี่แน่นี่แน่ ซีอิ๊ว สามอันก็ยังดีเฮ้ยมีตรงไหนอีกไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นไง มาแล้วมาแล้วปูอัดสามสิบชิ้นโอเค อย่างนี้ก็ลุยได้สบายสบายไปละไปละไปละไปหาตีมั่วซั่วแล้ว เฮ้ยปูอัดอีกจำเลย เพียบแบบนี้ก็ตีไปเรื่อยๆค่ะจริงๆเกมนี้ก็ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงแรกๆก็เอาชีวิตรอดหน่อย หาอาวุธหาเกราะแล้วก็ตีตีไป มันดีเหมือนกันใครชอบเล่นมาเล่นกับพี่ใหม่นะ เฮ้ยกล่อง เฮ้ยไม่ทัน ปืนไฟ โดนแน่คราวนี้ เป็นปูย่าง โอเคค่ะสนุกกันไหมคะถ้าใครสนุกวันหลังมาดูพี่ใหม่เล่นเกม King of Crab กันอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วมาเจอกันอีกค่ะ